ทุนน้อยแต่ต้องการที่จะปั้นพอร์ตยาวๆ ฟังทางนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ นะหลังแท่งนี้เดี๋ยวเราจะกดเข้า Order Buy กันนะครับ หลังแท่งนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณ กรอบเหมือนจะมาสร้างกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ New Low ไม่ได้ไม่ได้ต่ำลงนะฮะ สคริปต์นะครับจากสัญญาณเทรดจากจาก Capitalbear แจ้งนะครับว่า ตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับแล้วก็มีแรงซื้อแข็งแรงนะครับกลืนกินแท่งก่อนหน้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ให้เราเข้า order buy นะครับ ซึ่งก็มีความคิดเห็นตรงกับพี่อัย พี่อัยก็กดเข้า order buy ตามสัญญาณสคริปต์ไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับที่ Capitalbear ยังมอบให้กับ สมาชิกนะครับที่เปิดพอร์ตกับ Capitalbear นะครับในเรื่องของสคริปต์ตรงนี้นะครับเป็นสัญญาณสคริปต์เป็นสัญญาณเทรดฟรีนะครับจาก Capitalbear เพียงแค่ เราส่งสลิปนะครับส่งสลิปการเติมเงินไปขอได้ที่สคริปต์ฟรีนะครับที่ ไลน์ แอดที่พี่อัยขึ้นหน้าจอตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ นอกจากสคริปต์ตรงนี้แล้วก็ยังมี อีบุ๊กนะครับ อีบุ๊กเป็นความรู้เกี่ยวกับการเทรดให้กับ สมาชิกที่ให้ความไว้วางใจเปิดพอร์ตกับ Capitalbear นะครับ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนช่วงโปรโมชั่นนะครับสำหรับโบนัสนะครับสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Capitalbear ยังมอบให้กับสมาชิกอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะพาน้องๆไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เราก็กดมาที่บัญชีเงินฝากของเราแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นมา ตรงช่องทางของการเติมเงินปกตินะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะฝากเงินนะครับ ก็จะ รับโบนัสตรงนี้ได้จะมีปุ่มเพิ่มโบนัสตรงนี้นะครับ ปุ่มโบนัสตรงนี้ ให้นะครับ สมาชิกนะครับ หรือว่า นักลงทุนที่ให้ความไว้วางใจกับ Capitalbear นะน้องๆนะสังเกตนะครับ จะให้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะ สมมติเราเติมเงินนะครับที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญหรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยประมาณตามอัตราการแลกเปลี่ยนปัจจุบันนะครับ ก็ กดใช้โบนัสตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้มาเห็นไหมครับ ขึ้นตรงนี้มา จำนวนเงินฝาก หนึ่งพัน บาทนะครับ จะได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพัน นะครับ เอ้ย หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็จะได้โบนัสถึง สองพัน เหรียญนะครับ จะได้รับยอดนะครับในพอร์ตของเราถึง สามพัน เหรียญเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเงิน ถึงประมาณตรงนี้ก็ ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ พี ไอ ตี เป็นตัวเลขกลมๆ โบนัสตรงนี้ดียังไง นะครับ ดีสำหรับคนที่ต้องการที่จะปั้นพอร์ตยาวๆ สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ไปเทรดจริงได้เลยนะครับ เป็นยอดเงินจริงๆที่อยู่ในพอร์ตของเราเลยนะครับ เพียงแต่เราต้องทำ turnover ให้ครบ ตามที่โบรกกำหนดนะครับ แต่ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องของ turnover ตรงนี้ นะครับ ไม่ต้องไปกังวลในเมื่อเราต้องการที่จะปั้นพอร์ตยาวๆแล้วนะครับ เราก็เทรดปกติของเราไปนะครับ ถ้าเราเทรดไปสักระยะหนึ่งแล้วเราต้องการที่จะถอน สมมุติเรามีกำไร สมมุติเรามีกำไรเราต้องการที่จะถอน แต่ว่ายอด turnover ไม่ครบ เราก็สามารถกดถอนได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าโบนัสในส่วนนั้น ส่วนที่เรากดรับไว้แล้วตรงนี้ก็จะถูกยกเลิกไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยนะครับ ส่งผลดีล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่ CapitalBear มอบให้ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าพอร์ตของเรานะครับ ไปเข้าออเดอร์ตามสคริปต์ของ CapitalBear อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับน้องๆครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการขึ้นต่อตามเทรนนะครับ มีการพักตัว มีการ confirm นะครับ แล้วก็สัญญาณสคริปต์จาก CapitalBear แจ้งนะครับ ว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อค่อนข้างสูง พี่อัยกดเข้า Order Buy นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าเทรนหลักมันเป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นแล้วก็เบรกแนวต้านต่างๆไปได้นะครับ นี่นะครับ พี่อัยกดเข้า Order Buy ไป ดูซิว่า จะสคริปต์จาก CapitalBear จะ win ไหมนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะฮะพี่อัยกดเข้า Order Buy ตามสัญญาณสคริปต์นะฮะ อ่ามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าดีดขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็ตรงกับ Follow Trends นะครับที่พี่อัยสอนอยู่ด้วยนะครับ มีการ พักตัว มีการ confirm นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อสูงนะครับ สัญญาณสคริปต์ก็แจ้งนะครับว่าให้เข้าหลังแท่ง confirm ตรงนี้ก็กดเข้าออเดอร์ไปนะครับ ก็ win ไปสวยๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ กิจกรรมดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับที่ CapitalBear มอบให้กับนักเทรดทุกท่านมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ช่วงสิ้นปีแบบนี้นะครับ คนที่ต้องการที่จะปั้นพอร์ตยาวๆนะครับ ก็กดเข้าไปรับโบนัสสูงสุดได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณ CapitalBear ไว้ณที่นี้นะครับ ก็ลากับน้องๆไว้ตรงนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สอบถามมาหาพี่อัยได้ที่หลังไมค์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน